สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำสารกำจัดแมลงนะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงนะครับ ก็เราก็สามารถ ทำเองใช้เองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าสาร นะครับ ก็จะตกค้างอยู่กับพืชผักเราครับเวลาเรารับประทานก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ ทานไปมากๆ ก็สะสมในร่างกายเรามากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับ วัตถุดิบเราก็มีนะครับ มะกรูดนะครับ5ลูกนะครับ น้ำยาล้างจานครับ ครับเรามาดูกันเลยครับขั้นแรกเราก็ต้องหั่นก่อนนะครับ เราก็จะเอาแค่ผิวของมะกรูดนะครับ ครับเราใช้5ลูกนะครับ แมลงครับป้องกันได้ทุกชนิดนะครับ วิธีนี้ นี่ครับหลังจากที่เราหั่นเอาแค่ผิวหรือเปลือกเขานะครับ เราก็จะเอามาใส่น้ำนะครับ น้ำก็ ลิตรครึ่งนะครับ ต่อมะนาว 4-5 ลูกนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นใส่ น้ำยาล้างจานนะครับ3ช้อนโต๊ะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ก็มีส่วนช่วยเป็นสารจับใบนะครับ เวลาเราฉีดพ่นไปนะครับ แล้วก็จะ ทำให้ น้ำยาของ เรานะครับที่ ฉีดไปครับเกาะใบนะครับ ส่วนผิวมะกรูดนะครับ ก็จะมี น้ำมันหอมระเหยนะครับ ทำให้แมลงได้กลิ่นแล้วเขาก็จะหนีไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เอาหมักไว้ข้ามคืนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเช้านะครับ เราก็สามารถเอาไปฉีดพ่นได้แล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหมักไว้1คืนนะครับ ก็จะได้น้ำสีนี้มานะครับ ก่อนที่เราจะนำมากรองนะครับ เราก็ทำการเขย่าเขานิดนึงครับ เพื่อให้ส่วนผสมนะครับ ที่อยู่เกาะตาม ผิวมะกรูดนะครับได้ สะสมมากับน้ำนะครับ นี่ครับกลิ่นนะครับ ก็สามารถเอาไปฉีดพ่น ผักสวนครัวนะครับ ได้ทุกชนิดนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีกลิ่นของผิวมะกรูดนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีการทำ สารกำจัด แมลงนะครับ ก็นำมากรองเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำที่เราได้มานะครับ ก็เหลืองนะครับ เราเอาไปฉีดพ่นกันเลยนะครับ ไปครับ เราไปฉีดพ่นด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับก็ฉีดผักได้ทุกชนิดนะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับ นี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกด แชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ